สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้ค่ะ จะเป็นคำศัพท์แล้วก็ประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ที่ใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เตรียมจดเอาไปใช้ได้เลยค่ะในช่วงปีใหม่นะ ส่งให้เพื่อนๆ เริ่มจากคำแรกค่ะ countdown countdown นับถอยหลังนะคะ จากในรูปก็คือถอยหลังจากหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ศูนย์นะคะ midnight midnight แปลว่าเที่ยงคืนค่ะ midnight fireworks fireworks แปลว่าพลุนะคะ พอห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์จุดพลุค่ะ firecracker firecracker ประทัดนะ แปลว่าประทัดนะ champagne champagne หรือแชมเปญนะคะ เปิดแชมเปญเลย champagne cheers cheers ชนแก้วนะคะ ในเทศกาลปีใหม่นะ cheers ชนแก้ว party favor party favor ของที่ระลึกปีใหม่นะคะ เป็นพวกของเล่นต่างๆนะคะ ในงานเลี้ยงนะ confetti confetti พวกอุปกรณ์นะคะ ตกแต่งนะ กระดาษโปรยสีๆนะคะ postcard postcard โปสการ์ดนะ โปสการ์ดปีใหม่นะ ส่งในช่วงเทศกาล streamers streamers ของตกแต่งริบบิ้นต่างๆนะคะ เป็นสีๆนะ สามเหลี่ยมเป็นหย่อยๆ presents presents พวกของขวัญนนะ ของขวัญปีใหม่จับฉลากต่างๆ presents gift gift ก็แปลว่าของขวัญเหมือนกันค่ะ gift กับ present ต่างกันตรงที่ gift เป็นแบบของขวัญให้แบบไม่ได้คาดหวังจะได้ของมาตอบแทนคือแบบให้ที่อยากให้นะคะ ส่วน present ก็จะเป็นของขวัญแบบช่วงเทศกาลหรือโอกาสพิเศษต่างๆค่ะ ในช่วงของคำอวยพรนะคะคำศัพท์ก็จะมี wishing wishing แปลว่าปรารถนาให้อวยพรให้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคำขึ้นต้นประโยคนะ May you May you แปลว่า ขอให้คุณจุดๆๆอยู่ที่ว่าคำข้างหลังเขาจะอวยพรอะไร Hope Hope คำนี้ก็ใช้บ่อยแปลว่า หวังว่าหวังให้คุณ hope หวังแบบสิ่งดีๆนะคะ หวังให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น Celebration Celebration แปลว่า เฉลิมฉลองนะคะ celebrate ต่างๆค่ะ Prosperous Prosperous แปลว่าเจริญเติบโตมั่งคั่งนะคะ เป็นคำอวยพรให้แบบยิ่งดีขึ้นดีขึ้น Joy Joy สนุกสนานรื่นเริง Joy May twenty twenty-four be your best year. May twenty twenty-four be your best year. ขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่ดีที่สุดของคุณ I hope twenty twenty-four brings you lots of love, laughter, and joy. I hope twenty twenty-four brings you lots of love, laughter, and joy. ฉันหวังให้ปี สองพันยี่สิบสี่ นำความรัก เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นและความสุขมาให้เธอ It's a new year. Let's celebrate. It's a new year. Let's celebrate. ปีใหม่แล้วมาฉลองกันเถอะ Wishing you a happy new year. Wishing you a happy new year. ขออวยพรให้คุณมีความสุขในปีใหม่ I'm so thankful we are taking on twenty twenty-four together. I'm so thankful we are taking on twenty twenty-four together. ฉันขอบคุณมาก ๆ ที่พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันเดินทางด้วยกันในปี สองพันยี่สิบสี่ Happy New Year, my friend. Happy New Year, my friend. สุขสันต์วันปีใหม่นะเพื่อน May you have a prosperous new year. May you have a prosperous new year. ขอให้คุณมีปีใหม่ที่เจริญรุ่งเรือง ดีๆ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น Wishing you a fantastic year. Wishing you a fantastic year. ขอให้คุณมีปีใหม่ที่มหัศจรรย์แบบดีสุดๆไปเลย เอาคำศัพท์แล้วก็ประโยคเหล่านี้นะคะ ไปใช้ส่งให้เพื่อนๆได้เลยนะคะอวยพรปีใหม่กันเนาะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ กด support กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เขียนคอมเมนต์บอกสิ่งต่างๆได้เลยค่ะ ติดตามได้ใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ ชื่อช่องเหมือนกันเลยคือเรียนง่ายภาษาอังกฤษ Thank you. Happy New Year, guys.